สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ หกสิบสาม เจ้า เจ้าเป็นผู้ใด เสียงของเฉินชิ่งสั่นสถานไปหมดแล้ว จิงจือหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดอย่างเชื่องช้าสบายๆ ด้วยท่าทางเหมือนยอดฝีมืออยู่บ้างว่า คนที่จะฆ่าเจ้า แต่น่าเสียดายที่น้ำเสียงยังคงเหมือนเด็กซุกซนอยู่ หากจิงเซียงอยู่ด้วย แน่นอนว่าต้องกรอกตาหนักๆ ที่หนึ่งแน่ แล้วด่าว่า เจ้านี่ช่างแสดงเก่งเสียจริง เฉินชิ่งก็ฟังออกว่ายังคงเป็นหนุ่มน้อย ในใจถึงแม้จะหวาดกลัว แต่ก็เริ่มสงบนิ่งขึ้นมาบ้างแล้ว คนตระกูลจริงหรือ จิงจือส่งเสียงดังฮือออกมาทีหนึ่ง เจ้าก็เดาดูสิ เฉินชิ่งหาได้สนใจว่าเขาเป็นคนของตระกูลใดไม่ ตอนนี้รักษาชีวิตตนไว้จึงจะสำคัญที่สุด เจ้าเด็กนี่วรยุทธ์ไม่ธรรมดา แม้พวกเขาลงมือพร้อมกัน ก็ยังไม่อาจรับประกันได้ว่าจะชนะหรือไม่ ดึงดูดคนมาเพิ่มให้มากกว่านี้ดีกว่า จึงหัวเราะเอไม้ไต่คู่หาออกมา เป็นพวกเดียวกับสองคนที่กระโจม เก็บเสบียงฝั่งตะวันตกละสิ พวกเจ้าคิดจริงๆ หรือว่าเขตตระกูลเฉินของข้าจะเข้ามาได้ง่ายถึงเพียงนี้ ก็แค่ตั้งใจเว้นช่องโหว่ไว้รอพวกเจ้าเข้ามาก็เท่านั้น จิงจือขมวดหัวคิ้ว พี่ฝานกับอาวหรานก็ถูกพวกมันเจอตัวแล้วหรือ เมื่อเห็นจิงจือไม่พูดอะไร เฉินชิ่งก็ฮึกเหิมขึ้นแล้วพูดอย่างได้ใจว่า สองคนนั้นถูกคุณชายรองของพวกเราจับได้นานแล้ว ตอนนี้คาดว่าคงถูกธนูนับหมื่น พุ่งทะลุร่างจนศพเย็นชืดไปแล้วกระมัง จิงจือที่ใจสั่นสถานกำลังจะพูดอะไร กลับเห็นคนผู้หนึ่งข้างกายเฉินชิ่งตะโกนขึ้นว่า ทุกคน มาช่วยกันปกป้องหัวหน้าหน่วยน้อย ตอนแรกมีเพียงความเงียบ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงตอบรับ ที่ไม่พร้อมเพรียงกันตอบกลับมา รวมถึงเสียงฝีเท้าที่วุ่นวายสับสน จิงจือนั้นไม่กลัวว่าจะมีคนมากันมากมายเท่าไหร่ เขาก็ฮอสามารถเอาชีวิตเจ้าหัวหน้าหน่วยน้อยนี่ได้อยู่ดี แต่เขาเป็นห่วงจิงฝานกับอาวหราน ถึงแม้จะเชื่อในตัวพวกเขา แต่ฟังจากน้ำเสียงมั่นอกมั่นใจของคนผู้นี้ แล้วก็ยากจะไม่ทำให้เขาคิดไปว่าอีกฝ่ายวางกับดักซับซ้อนไว้มากมาย แล้วทั้งสองที่ไม่ระมัดระวังให้ดีสุดท้ายจึงติดกับเข้า มีเสียงฝีเท้ามากขึ้นเรื่อยๆ จิงจือเริ่มสงบใจลง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องสะสางเรื่องตรงนี้ก่อน ตามที่เขาได้เคยเห็นกับตามาแล้ว ก็ยังคิดว่าด้วยความสามารถของจิงฝานจึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สายตาจ้องเขม็งไปที่เฉินชิ่งจนอีกฝ่ายราวกับหัวใจถูกบีบรัด ถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัว จิงจือพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คนข้างกายเฉินชิ่งจึงรีบเข้ามาเอาตัวบังไว้ เพื่อปกป้องเจ้านายของตัวเอง ข้างกายเฉินชิ่งตอนนี้เหลืออยู่เพียงสามคนเท่านั้น คนทั้งสามต่างเรียงแถวหน้ากระดาน ซึ่งมีการสลับฟันปลาหน้าหลังเล็กน้อย จิงจือพุ่งไปตรงหน้าคนตรงกลางในทันใด พวกเขาตกตะลึงจนไม่ทันมีปฏิกิริยาตอบกลับใดๆ โดยเฉพาะคนตรงกลางคนนั้นที่ตกตะลึงจนตาเบิกกว้าง กระบี่ในมือของจิงจือส่งเสียงขวับดังผ่าอากาศ เข้ามาแล้วปล่อยกระบี่พุ่งตรงไปยังตาซ้ายของเขา ทำให้เขายิ่งตกตะลึงถึงกับรูมา หน้าตาหดตัวลงทันทีจึงรีบยกมือขึ้นบัง แต่แล้วร่างของจิงจือกลับเอนไปทางซ้ายเล็กน้อย พลิกข้อมือออกแรงไปทางที่ร่างกายเอนไป ตัวกระบี่จึงคลาดจากดวงตาของคนตรงกลาง ไปเชือดคอของคนที่อยู่ด้านซ้ายอย่างรุนแรงแทน เลือดพุ่งทะลักออกมาในทันที สาดกระจายใส่ร่างครึ่งซ้ายของคนตรงกลางจนแดงฉาน ในสมองเขาไม่มีเวลามาโศกเศร้ากับการจากไปของพวกพ้อง มีเพียงความตื่นเต้นยินดีที่สามารถรอดชีวิตมาได้เท่านั้น คนตรงกลางอ้าปากหอบหายใจ ภายใต้อากาศหนาวเหน็บเช่นนี้ใบหน้ากลับมีเหงื่อผุดพรายขึ้น แต่ทว่าไม่รอให้เขาได้รู้สึกโล่งงอกก็รู้สึกเย็นวาบที่คอ ในตอนที่เขาเริ่มผ่อนคลายนั้น จิงจือกลับยืนตัวตรง แล้วกระบี่สั้นที่เกือบจะส่งเขาไปหายมาบาน เมื่อสักครู่นั้นก็กลับพุ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ทันได้ยกมือขึ้นบัง ตัวกระบี่ก็พาดผ่านลำคอเขาไปเสียแล้ว แค่ไม่กี่อึดใจ ชายร่างกำยำสองคนก็ล้มลงไปบนพื้นด้วยวิธีการเช่นนี้ ความเร็วขนาดนี้เกรงว่าต่อให้มีเทพเซียน มาก็คงช่วยพวกเขาไม่ได้ ตอนนี้เฉินชิ่งเริ่มร้อนรนขึ้นมาจริงๆแล้ว เหงื่อที่หน้าผากผุดพรายออกมาเช่นเดียวกับ ลูกน้องของเขาที่ตายไปแล้วผู้นั้น ไหลผ่านโหนกแก้มแล้วหยดลงบนพื้น คนทั้งสอง ชักกระบี่ออกมาขวางไว้ตรงหน้า อกด้วยอาการสั่นสะท้าน จิงจือมองท่าทางหวาดกลัวของพวกเขา แล้วก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ โชคดีที่ยังมีเรื่องให้เฉินชิ่งวางใจได้บ้าง นั่นก็คือคนที่กระจายตัวออกไป นั้นตอนนี้กลับมาแล้วสิบกว่าคน คนสิบกว่าคนนั้นเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า ก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อ ข้างกายหัวหน้าหน่วยน้อยของพวกเขา มีคนติดตามอยู่ห้าคน ตอนนี้เหลืออยู่เพียงคนเดียว คนหนึ่งไม่เห็นเงา ส่วนอีกสามคนนอนอยู่บนพื้น ชัดเจนว่าคงหมดลมหายใจไปสิ้นแล้ว แต่ตัวการร้ายนั้น กลับมีแค่คนเดียว แค่คนเดียวเท่านั้น ไม่รอให้เฉินชิ่งพูด คนข้างกายเขาก็ร้อนรนแล้วตะโกนว่า มัวอึ้งอะไรกันอยู่ รีบมาช่วยกันปกป้องหัวหน้าหน่วยน้อยสิ แล้วคนกลุ่มหนึ่งก็พลูกันเข้ามา สู้มานานจนถึงตอนนี้ จิงจือก็เริ่มคาดเดาความสามารถ ของคนตระกูลเฉินกลุ่มนี้ออกแล้ว หัวเราะร่ามองเฉินชิ่งแล้วพูดว่า เจ้าคิดว่าพวกเขาจะขวางข้าได้หรือ เฉินชิ่งถูกเขาจ้องมองจนสั่นสถาน แล้วพูดน้ำเสียงตะกุกตะกักว่า เจ้า เจ้าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานจริงๆหรือ เมื่อครู่ข้าก็แค่ประเมินเจ้าต่ำไปจึงไม่ทันระวัง จิงจือพูดอย่างเรียบเฉยว่า ตอนนี้เจ้าก็ยังประเมินข้าต่ำไปอยู่ดี ตลอดทางมานี้ พวกเขาสามคนล้วนทำได้ในระดับ ที่ข้าได้ภายในพริบตาโดยไม่เปลืองแรงแม้แต่น้อย แค่หนึ่งกระบวนท่าของเขาก็ไม่มีผู้ใดสักคนที่รับได้แล้ว แต่ในใจกลับไม่เคยอวดดีและไม่เคยคิดว่าตนเป็นยอดฝีมือ คิดแค่ว่าคนตระกูลเฉินกลุ่มนี้อ่อนแอไร้สามารถเกินไป อย่างไรเสียตอนที่อยู่ในตระกูลจิงเขาก็ถูกเหยียนเฟิงเกอ กับจิงฝานเอาชนะได้อย่างขาดลอยมาตลอด แต่กลับไม่รู้ว่าสองคนนี้ไม่เหมือนผู้อื่น ไม่ต้องพูดถึงจิงฝานที่เป็นตัวเอก ขนาดเหยียนเฟิงเกอร์ในฐานะมือซ้ายขวา องค์ตัวเอก นอกจากตัวเอกและตัวร้ายระดับสุดยอดแล้ว โดยทั่วไปก็ล้วนสามารถเจอเทพสังหารเทพ เจออรหันต์สังหารอรหันต์ ไม่มีผู้ใดเทียบได้ เจอเทพสังหารเทพ เจออรหันต์สังหารอรหันต์ หมายถึงไม่ว่าเจอคนแข็งแกร่งขนาดไหนก็ล้วนสังหารได้หมด รัศมีเปล่งประกายอย่างที่สุด เขายึดถือเหยียนเฟิงเกอเป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาฝึกวรยุทธ์ปกติ ก็ถือว่ามีจุดเริ่มต้นต่างจากผู้อื่นแล้ว พวกลูกสมุนโจรระดับกลางๆ จากตระกูลเฉินพวกนี้ จะบอกว่าอ่อนก็อ่อน จะบอกว่าไร้กาจก็ค่อนข้างไร้กาจอยู่ อย่างไรเสียหากเทียบกับคนทั่วไป หรือพวกตระกูลเล็กๆ แล้วก็นับว่าแข็งแกร่งกว่ามาก กลับมาเข้าเรื่อง จิงจือมองกลุ่มคนที่รวมตัวกันก็เลือดลม พลุ่งพล่านขึ้นมาทันที การสังหารไปทั่วทั้งสี่ทิศเป็นเรื่องที่หนุ่มน้อย ที่ฝึกวรยุทธ์ทุกคนจินตนาการถึง ความรู้สึกนั้นราวกับตนเป็นดั่งยอดฝีมือ ผู้โดดเดี่ยวที่เป็นศัตรูกับคนทั่วล่า ทั้งแสนกล้าแกร่งและโอหัง ถึงแม้ว่าตรงหน้าจะมีแค่สิบกว่าคนก็ตาม จิงจือกำกระบี่ในมือพุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ฝั่งตรงข้ามจำนวนสิบกว่าคนก็พุ่งปะทะเข้ามาเช่นกัน สถานการณ์เช่นนี้เกรงว่าคงไม่อาจสังหาร ฝ่ายตรงข้ามได้ในชั่วพริบตาแล้ว ดังคำที่ว่าสองหมัดยากจะต่อกรกับสี่หมัด ฝ่ายตรงข้ามมีคนมาก เขาก็ย่อมรับมือลำบาก จึงทำได้เพียงพุ่งเข้าไปในฝูงชน แล้วจัดการไปทีละคนเพื่อขยับเข้าไปทีละนิด ฟันซ้ายฟันขวา เสียงดาบกระบี่กระทบกันดังสนอหู จิงจือตีลังกาหลบดาบที่พุ่งมาทางด้านหลัง แล้วไปอยู่ด้านหลังคนผู้นั้นแทน จากนั้นแทงกระบี่ไปที่หลังคอเขา กระบี่พุ่งเสียบเข้าไปครึ่งลำคอด้วยแรงมหาศาล ทำให้คนผู้นั้นติดตรึงอยู่กับกระบี่ จิงจือออกแรงดึงกระบี่ออกมาแล้วรีบตีลังกา ไปทางด้านข้างเพื่อหลบของมีคมเคลือบไอเย็นเยือก จากนั้นกระโดดขึ้นแล้วใช้ขารัดคอชายร่างกำยำผู้หนึ่งเอาไว้ กระบี่ในมือก็ลงมือเชือดอย่างรุนแรงไปบนคอเขา ทักษะยอดเยี่ยม ทักษะช่างยอดเยี่ยมอะไรเยี่ยงนี้ เฉินชิ่งเพิ่งรู้ว่าตนดูถูกเด็กหนุ่มผู้นี้เกินไปเสียแล้ว ความเร็วระดับนี้ เพียงไม่นานคนพวกนี้ ต้องถูกเขาจัดการลงไปกองอยู่บนพื้นแน่ แล้วเขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคนผู้นี้ ขบคิดอยู่ชั่วครู่ เฉินชิ่งก็รู้ว่าหากไม่หนีตอนนี้ก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้ว เมื่อเห็นแสงสะท้อนของกระบี่วาดขึ้นลง เฉินชิ่งก็เหงื่อชื้นเต็มศีรษะแล้วรีบหันศีรษะวิ่งหนี ทางจิงจือตอนนี้จัดการไปได้ประมาณ ห้าหก คนแล้ว เมื่อเลตามาเห็นว่าตัวหัวหน้าหนีไปแล้วก็รู้สึกโกรธขึ้นมาทันใด เหตุใดถึงยังมีคนขี้ขลาดเช่นนี้อยู่อีก ทิ้งลูกน้องไว้ ส่วนตัวเองกลับหนีไปคนเดียว จิงจือไม่มีเวลามาสู้กับคนกลุ่มนี้อีกจึงหันกายไล่ตามเฉินชิ่งไป แต่จะทำอย่างไรได้เมื่อยังมีกองกำลังช่วยเหลือจากที่ไกลๆ เพิ่มเข้ามาอีกจึงทำให้เขาไม่สามารถปลีกตัวออกไปได้ ในขณะที่เขากำลังร้อนใจก็เห็นเงาร่างเล็กบางเงาหนึ่งพุ่งเข้ามา เมื่อสาดสายตาไปมองทีหนึ่ง จิงจือก็รู้ว่าเป็นจิงเสียง แม่นางน้อยรวดเร็วมาก พุ่งไปขวางทางหนีของเฉินชิ่งไว้ เฉินชิ่งถูกคนที่ปรากฏตัวออกมากระทันหันนี้ทำให้ตกตะลึงไป แค่คนเดียวก็ทำเขาลำบากมากแล้ว เพิ่มมาอีกคนแล้วจะมีทางรอดอะไรเหลืออยู่อีก จิงจือเห็นจิงเซียงปรากฏตัวออกมาได้ทันเวลา จึงวางใจกลับไปจัดการคนที่เหลือต่อ ถึงแม้จะยังไม่ได้ประมือกับเฉินชิ่ง แต่จากฝีเท้าที่หนักอึ้งและการก้าวเดินที่ไม่มั่นคงนั้น ก็ทำให้รู้ได้ว่า เป็นเพียงถุงสุราห่อข้าว ถุงสุราห่อข้าว เป็นคำที่มีความหมายในเชิงเสียดสี คนที่ไร้ความสามารถว่าทำได้เพียงกินดื่ม ไม่มีปัญญาทำอะไรได้ ไร้ประโยชน์ จิงเซียงคงจัดการได้อย่างไม่เป็นปัญหา ท้ายที่สุดความจริงก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า จิงจือวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้อง เฉินชิ่งมีที่ยืนในตระกูลเฉินได้ก็เพราะบารมีของบิดาเขา ถึงแม้จะพอมีสมองอยู่บ้าง แต่วรยุทธ์กลับธรรมดายิ่ง ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขยันฝึกซ้อม แต่เป็นเพราะไร้พรสวรรค์เกินไป เขาถูกจิงเซียงซัดจนพลิกตลบไปมาบนพื้น ราวกับไม่มีแรงโต้กลับแม้แต่น้อย เฉินชิ่งหนีห่างจากจิงจือออกมาได้อย่างยากลำบาก ตอนนี้กลับถูกจิงเซียงซัดกลับไปที่เดิม ในใจทั้งเครียดแค้นทั้งหวาดกลัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ยิ่งคิดอะไรมากมาย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ใจก็ยิ่งไม่สงบ วรยุทธ์ก็ยิ่งไร้กระบวนท่า จิงเซียงเห็นช่องโหว่เขาเป็นร้อยจุด จึงรีบแทงกระบี่พุ่งตรงไปยังหน้าอกเขา เพียงครู่เดียวเลือดก็ไหลซึมออกมาชุ่มเสื้อแล้ว เฉินชิ่งตกตะลึงจนร้องออกมา ล้มลงบนพื้นขยับถอยหลังราวกับเสียสติไปแล้ว จิงเซียงเริ่มรู้สึกหมดความอดทนจึงขยับขึ้นหน้าไปก้าวหนึ่ง ตวัดกระบี่เป็นแนวนอนพาดอยู่หน้าลำคอ เขาแล้วขยับขึ้นหน้าไปอีกหนึ่งก้าว จากนั้นยกกระบี่ขึ้น ทำให้คอของเขาปรากฏรอยเลือดขึ้นมาเส้นหนึ่ง เมื่อคุมตัวเฉินชิ่งไว้ได้แล้ว จิงเซียงก็หันไปพูดเสียงเหี้ยมเกรียมกับฝูงชนที่ยังสู้อยู่ว่า หยุดมือให้หมด มิเช่นนั้นข้าจะเอาชีวิตสุนัขของนายพวกเจ้า ไม่รอให้จิงเซียงพูดอะไรอีก เฉินชิ่งก็รีบตะโกนออกมาว่า ทุก ทุกคนหยุดมือ หยุดมือ แค่แค่ ทุกคนได้ยินเช่นนั้นแล้วก็พากันหยุดมือ จิงจือสลัดชายร่างกำยำผู้หนึ่ง ที่เขาเพิ่งใช้กระบี่แทงทะลุร่างไปออก แล้วหันศีรษะไปมองจิงเซียง หยุดทำอะไร ข้าให้หมดเสียไม่ดีกว่าหรือ ทุกคนรู้สึกสั่นสะท้านแล้วรีบพากันถอยหลัง รอบกายของจิงจือจึงว่างเปล่าไปแถบหนึ่งขึ้นมาทันที จิงเซียงถลึงตามองเขา พวกเราต้องหาของ จะมาเสียเอ เวลาอยู่ตรงนี้ทำอะไร แล้วจิงจือก็พูดขัดกลับไปว่า พี่เหยียนต้องไปหาของอยู่แล้ว พวกเราแค่จัดการพวกนี้ก็พอ จิงเซียง ถามไปตรงๆไม่ง่ายกว่าหรือ เอาแต่หาไปหามาเสียเวลาจะตาย เจ้าไม่คิดดูบ้างหรือว่าพวกเขาจะยอมบอก พูดแล้วก็สาดสายตาไปยังเฉินชิ่งที่คลานคุกเข่าอยู่บนพื้น สายตาแหลมคมจนอีกฝ่ายตกตะลึงจนตัวสั่น แต่ก็รู้สึกเหมือนจะคว้าโอกาสในการมีชีวิต อยู่ต่อไปได้จึงรีบพูดว่า บอก บอกแน่นอน ท่านทั้งสองต้องการหาสิ่งใด หากข้ารู้จะยอมบอกทุกอย่างอย่างแน่นอน ขอแค่จอมยุทธน้อยทั้งสองไว้ชีวิตข้า พูดไปก็ทั้งกระเถิบทั้งคลานไปตรงหน้า ของจิงจือเพื่อแสดงความจริงใจ น่าเสียดายที่ถูกกระบี่ของจิงเซียงขวางเอาไว้ จิงจือแย้มยิ้มแล้วเก็บกระบี่ในมือ ได้สิ ข้าอยากรู้แค่อย่างเดียวว่าของที่ไม่กี่วันก่อน พวกเจ้าไปชิงมาจากตระกูลจิงนั้นอยู่ที่ใด ศีรษะของเฉินชิ่งมีเหงื่อซึมออกมาอีกรอบ ในใจเริ่มร้อนรนจนต้องหลบสายตา คุณ คุณชายน้อยพูดถึงของอันใดกัน เรื่อง เรื่องนี้ข้าไม่รู้จริงๆ สาเหตุที่ครั้งนี้เฉินเปิ่นหวาชิงข้าวของของตระกูลจิงมานั้น หนึ่งเป็นเพราะอีกไม่นานพวกเขาก็ต้องเปิดศึกกับตระกูลจิง เสบียงอาหารนั้นจะน้อยไม่ได้อย่างเด็ดขาด ไปชิงมารอบนี้ก็เพียงพอให้พวกเขาใช้ได้อีกนาน สองก็เพื่อวางกับดักล่อคนตระกูลจิงให้เข้ามาติดกับ ให้ดีที่สุดก็ต้องจับพวกที่มีตำแหน่งสูงๆ ไว้จะได้เอามาเป็นตัวต่อรองได้ แต่ดูแล้วเหมือนจะขโมยไก่ ไม่ได้ แล้วยังเสียข้าวสารไปอีกกำมือด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไร หากวันนี้ตนบอกที่ซ่อนของออกไป เช่นนั้นก็คงจบสิ้นกันจริงๆแล้ว ขายตระกูลเฉิน เช่นนั้นวันหน้าเขาก็จะอยู่ในตระกูลเฉินไม่ได้อีก จิงจือเห็นสีหน้าแปลกประหลาดมีพิรุธของเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้พูดความจริง ในเมื่อเจ้าไม่รู้ เช่นนั้นไว้ชีวิตเจ้าจะมีประโยชน์อันใด มิสู้ฆ่าเสียจะสะใจกว่า เพิ่งพูดจบกระบี่ของจิงเซียงก็แนบไปบนคอของเฉินชิ่ง ไอเย็นบนคมกระบี่ทำให้คอของเขารู้สึกเย็นว่า เฉินชิ่งตัวสั่น ไม่รู้ว่าควรตัดสินใจอย่างไร ไม่ว่าจะเลือกทางใดก็ล้วนเป็นทางตายทั้งนั้น ในขณะนั้นเอง ตรงหน้าก็ปรากฏร่างสูงโปร่งของชายชุดดำเพิ่มขึ้นมาอีกผู้หนึ่ง เฉินชิ่งรู้สึกอยากตายขึ้นมาทันที แค่สองคนก็รับมือยากแล้ว เหตุใดยังเพิ่มเข้ามาอีกคน เหยียนเฟิงเกอยืนอยู่ตรงหน้าจิงจือ หาได้รู้สึกแปลกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าไม่ แล้วพูดอย่างสงบว่า หาหมดแล้ว ไม่มี พวกจิงจือก็พูดอย่างตกตะลึงว่า ไม่มี หรือจะอยู่ทางฝั่งพวกพี่ฝาน เฉินชิ่งก้มหน้าหดตัวทำตัวเป็นนกน้อยอ่อนแอ ขอแค่ให้เฉินเปินหวารีบจัดการฝั่งนั้นให้เสร็จจะได้มาช่วยเขา แต่แค่เพียงครู่เดียวก็รู้สึกเหมือนมีหนามที่ม่มแทงแผ่นหลังแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นมองอย่างสั่นสะท้าน คนทั้งสามต่างพากันจ้องมองเขาด้วยแววตาอันแหลมคม ข้า ข้าไม่รู้จริงๆ ทุกท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิด เจ้าคิดว่าพวกเราเป็นคนโง่งมหรือ เช่นนี้แล้วกัน จิงจือสาดสายตาไปยังคนอื่นๆ ที่อยู่รอบๆ ที่นี่มีคนมากถึงเพียงนี้คงจะพอมีคนที่รู้อยู่บ้างกระมัง ผู้ใดให้เบาะแสได้ ข้าก็จะไว้ชีวิตผู้นั้น ให้หนีไปต่อหน้าข้าก็ยังได้ ส่วนคนที่เหลือที่ไม่รู้อะไรเลย เช่นนั้นก็ร่วมทางไปสู่ปอโลกกับพี่น้อง ของพวกเจ้าที่เพิ่งตายไปเสียเถอะ ทุกคนเมื่อเห็นว่าไฟลามมา ถึงตัวแล้วก็ตกใจกลัวจนขวัญหนีดีฝ่อ สายตามองไปทางเฉินชิ่ง แล้วก็มองไปทางจิงจือ รอบข้างเงียบสงัดไร้เสียงใดๆไปชั่วขณะ แต่แล้วความเงียบนี้ก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็ว คนตัวเล็กผู้หนึ่งเห็นทุกคนไม่พูดอะไรก็กัดฟันวิ่งออกมา คุณ คุณชายน้อย ข้า ข้าพูด พวกจิงจือมองไปทางเขา คนผู้นั้นประสานมือคารวะสั่นๆ มีสีหน้าประจบ แต่ว่าข้าน้อยรู้ไม่มากนัก เรื่องนี้มีแค่คุณชายรองและพวกหัวหน้าหน่วยไม่กี่คนที่รู้ วันก่อนได้ทำการชิงข้าวของของตระกูลจิงมาจริง แต่ไม่ได้ขนเข้ามา แท้จริงแล้วอยู่ที่ใด ข้าน้อยก็ไม่ทราบ ข้า ข้าน้อยรู้เอง ท่านี้ คุณ คุณชายปล่อยข้าไปได้หรือไม่ จิงจือครุ่นคิด ไม่ได้ขนเข้ามา หรือว่ายังอยู่ด้านนอก เหยียนเฟิงเกอพยักหน้าอย่างเรียบเฉย น่าจะเป็นเช่นนั้น เมื่อเห็นคนทั้งสองเอาแต่พูดคุยกันเอง คนผู้นั้นก็มีสีหน้าร้อนใจ คุณหนูคุณชายทุกท่าน ข้าน้อยรู้เพียงเท่านี้ ให้ ให้ ไปเถิด ไม่รอให้เขาพูดจบ จิงจือก็โบกมือให้เขาไปได้ คนผู้นั้นรื่นเริงขึ้นมาทันใดแล้วรีบหันกายวิ่งหนีไป ผู้อื่นต่างมีสีหน้าอิจฉา หนึ่งในนั้นเห็นเขาไปได้ ก็คิดอยากจะหนีไปอย่างเงียบเชียบ คนมากขนาดนี้ อีกฝ่ายมีแค่สามคนจะขวางไหวหรือ แต่เท้าเพิ่งจะก้าวไปได้ไม่กี่ก้าว พวกจิงจือก็สามารถรับรู้ได้แล้ว เหยียนเฟิงเกอใช้เท้างัดดาบเล่มหนึ่งบนพื้นขึ้นมา ไม่แม้แต่จะสาดสายตาไปมอง ดาบกลับพุ่งผ่านไประหว่างคนตระกูลเฉินสองคนที่ยืนอยู่ ทั้งยังบินผ่านตัดเส้นผมพวกเขาไป โดยไม่รอให้พวกเขาตกตะลึงจนออกเสียงใดๆ คนผู้นั้นที่เพิ่งหนีไปได้ไม่กี่ก้าวก็กรีดร้อง ออกมาทีหนึ่งแล้วล้มลงไปบนพื้น หนึ่งดาบทะลวงเกิดเป็นสองรู ก่อนเสียบเข้าไปยังเป็นสีเหล็ก พอทะลุออกมากลับเป็นสีเลือด เงียบสงัดไปในทันใด ไม่มีผู้ใดกล้าขยับเท้าอีกแม้แต่ก้าวเดียว ต่างพากันเสียใจภาย หลังที่เมื่อครู่ไม่ชิงหนีไปเสียก่อน เกี่ยวกับของที่ชิงมาจากตระกูลจิงนั้น พวกเขารู้น้อยมาก ตอนนี้จึงไม่เหลือข้อมูลอะไรจะเอาไปต่อรองได้อีก จิงจือเห็นเหยียนเฟิงเกอทำให้ทุกคน นิ่งค้างได้ก็รู้สึกโอหังได้ใจเป็นอย่างยิ่ง เหตุใดจึงไม่พูดกันต่อเล่า ตัวข้านั้นพูดคำไหนคำนั้นให้สิ่งที่ข้าต้องการมา ข้าก็จะปล่อยเจ้าไป มิเช่นนั้น ฮึก อย่าหาว่าข้าฆ่าคนไม่กระพริบตา ก็แล้วกัน ฆ่าคนไม่กระพริบตา หมายถึงเปรียบเทียบว่าเป็นคนที่โหดร้ายทารุณ เฉินชิ่งตกตะลึงจนชุดเปียกโชกไปหมด กรอกตาไปมาอย่างเสียสติ สุดท้ายจึงหักใจแล้วจับขากางเกงของจิงเซียงไว้ ข้า ข้ารู้ ข้าพูด ปล่อยข้าไปเถิด อย่างมากก็แค่เอาผีมารับโทษแทน อย่างไรเสียก็มีคนตายมากถึงเพียงนี้ โยนความผิดไปให้ใครสักคนก็ใช้ได้แล้ว ส่วนพวกที่ยังอยู่ เฉินชิ่งเงยหน้ามองไปยังคนสิบกว่าคนที่ยืนอยู่ คนที่เชื่อฟังก็ไว้ชีวิต ส่วนคนที่ไม่เชื่อฟังนั้น เขาก็ไม่รังเกียจที่จะให้มีคนตายเพิ่มอีกสักคนสองคน จิงเซียงหาได้สนใจความคิดอื่นของเขาไม่ นางก้มศีรษะลงมองเขา กระบี่ในมือก็จี้เข้าไปใกล้อีกนิด รีบพูดมา เฉินชิ่งรีบพูดว่า ของนั้นคุณชายรองไม่ได้คิดจะขนกลับมา จิงจือพูดอ่ะ ย่างหมดความอดทน เรื่องนี้เจ้าคนตัวผอมเมื่อครู่พูดไปแล้ว เจ้าคิดจะเอามาหลอกข้าอีกรอบหรือ เฉินชิ่งส่ายหน้าเป็นพันวัน ไม่ ไม่ใช่ ยังมีอีก ที่คุณชายรองไม่ได้ขนของกลับมาก็ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเจ้ามาชิงกลับไปได้ ที่นี่เป็นเพียงกับดักล่อเหยื่อเพื่อจะจับพวกท่านเท่านั้น ของยังแอบซ่อนอยู่ที่ด้านนอก จากตีนเขาฝั่งตรงข้ามกับค่าย แล้วเดินไปทางทิศตะวันออกอีกหนึ่งลี้ หนึ่งลี้ เท่ากับประมาณห้าร้อยเมตร ตรงนั้นคุณชายรองสั่งให้คนขุดเป็นถ้ำไว้ ของล้วนถูกเก็บซ่อนไว้ที่นั่น แถมคุณชายรองยังส่งคนไปเฝ้าไว้อีกด้วย จิงจือริตา เจ้าไม่ได้หลอกพวกเราใช่หรือไม่ เฉินชิ่งมีสีหน้าแทบจะร้องไห้อยู่รอมร่อแล้ว พูดอย่างจริงใจว่า มิ มิกล้า ชีวิตข้ายังอยู่ในมือพวกท่านอยู่เลย พูดจบแล้วก็เลียบเคียงถามว่า พวกท่านต้องพูดคำไหนคำนั้นนะ ข้าบอกหมดทุกอย่างแล้ว ห้ามบิดพลิ้วทีเดียวเชียว จิงเซียงเองก็คร้านจะสนใจเขาแล้วจึงเก็บกระบี่ ถีบเขาออกไปแล้วเดินไปหาพวกจิงจือทันที สรุปก็คือพวกเรากลับต้องมาดิ้นรนเสียเปล่าอยู่ที่นี่ เฉินชิ่งทั้งหมอบทั้งคลานหนีจากคนทั้งสาม จิงจือโบกมือ ก็ไม่นับว่าเสียเปล่าหรอก อย่างน้อยก็ได้จัดการคนในป่าตั้งมากมาย วันหน้าหากเปิดศึกกันขึ้นมา ศัตรูที่ต้องสู้ก็ย่อมต้องน้อยลงมา ทำเช่นไรได้ ก็คงมีแต่ต้องคิดเช่นนี้ ต่อไปจะทำอย่างไร ไปหาพวกพี่ข้าเลยดีหรือไม่ ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง พอพูดเรื่องนี้ จิงจือก็ใจสั่นสถานแล้วรีบลาก ทั้งสองบินไปยังฝั่งตะวันตกอย่างรวดเร็ว หวังว่าสิ่งที่เจ้า หัวหน้าหน่วยน้อย ของตระกูลเฉินพูดจะเป็นเรื่องโกหก เมื่อเห็นคนทั้งสามจากไปอย่างเร่งร้อน พวกคนตระกูลเฉินที่เหลือก็ถอนหายใจ ออกมาอย่างโล่งอกทันใด ในที่สุดก็ส่งพวกเทพแห่งความตายนี่จากไปได้เสียที จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ